9. สิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่เคยสอน 1. การสวดอ้อนวอนขอพรหรือขอโชคลาภ 2. การเชื่อยอย่างไร้เหตุผลหรือศรัทธาแบบงมงาย 3. การพึ่งพาไสยศาสตร์โหราศาสตร์การดูดวงหรือเครื่องรางของขัง 4. การบูชาทเทพเจ้าองค์อื่นหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นอกแนวทางเพื่อหวังการหลุดพน้น 5. การสะดอดคอแก้กรรมตัดกรรม 6. การทรมานตนเองอย่างสุดโตง่งหรือการบำเพ็ญทุกที่ไร้ประโยชน์ 7. การยึดติดในพิธีกรรมเพื่อหวังผลบุญหรือความขัง 8. ความเชื่อเรื่องพูดผีวิญญาณที่ล่องลอยไปมา 9. การยึดถือวัตถุมงคลมากกว่าบุญกุศลพระพุทธเจ้าไม่ตส้ส คำสอนที่สำคัญที่ถูกเน้นการพึ่งพาตนเองการใช้ปัญญาในการพิจารณาและพิสูจน์ก่อนเชื่อการดำเนินตามทางสายกลามในการปฏิบัติ